สวัสดีครับ ผมเผ็ดเอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับคลิป ความดีงามและการเปลี่ยนที่ตรงจุดของ Street Fighter หก โดยอันนี้นับว่าเป็นการรีวิวไหมนะ นับแหละ ผมขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมเนี่ยเป็นแฟนเกม Street Fighter แบบว่าตามเกมซีรีส์นี้มานานแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเกม Fighting สักเท่าไหร่ และฝีมือก็กากเช่นกัน ดังนั้นวันนี้ผมจะมาพูดในฐานะคนธรรมดาธรรมดาแล้วกันนะครับ เอาละครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเฮ้ย เริ่มมาที่อย่างแรก World Tour โหมดใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามา โดยสำหรับเกม Fighting แล้วโหมด World Tour ก็ไม่ต่างอะไรจากของแถมเลย คือแบบมีก็ดีไม่มีก็ได้ แต่ของแถมอันนี้คุณภาพดีครับ ดีกว่าของแถมเกมก่อนหน้านี้ อะไรก็ไม่รู้ เอาละครับ กลับมาที่โหมด World Tour กันดีกว่า โหมดนี้เราสามารถสร้างตัวละครอย่างอิสระได้เลย ไม่ว่าจะสูงขาวดำเตี้ย อ้วนผอมกล้าม หรือคุณจะแต่งให้ผิดหลัก anatomy ไปเลยก็ได้ กลายไปเป็นเอเรียน ด้วยโหมด World Tour เนี่ยตัวเกมจะเป็นกึ่ง อาร์ พี จี การต่อสู้คล้ายกับเกมโปเกมอน ให้เราเดินไปสามารถท้าสู้ได้อย่างคนในเมืองเนี่ยคุณแบบชี้หน้าแบบ เฮ้ยแกน่ะมาต่อยกันเถอะ โดยคนที่เราสู้ได้ก็จะมีไอคอนอยู่ที่ด้านบน เมื่อชนะก็จะได้เงินกับ อี เอ็กซ์ พี ส่วนเรื่องการต่อสู้เราสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ท่าของใคร ท่าต่อสู้ใหม่ๆได้จากการไปฝึกกับอาจารย์ที่เป็นตัวละครหลักของเกม เช่นลุก ชุนลี ริว ยิ่งคุณทำความรู้จักกับพวกเขามากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งปลดล็อกท่าใหม่ๆของตัวละครมากขึ้น และโหมดนี้ก็ยังมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองด้วย แต่ว่านะครับ เรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยคุณไม่ต้องไปหวังมากเท่าไหร่หรอก นอกจากนี้ในเกมจะมีพื้นที่แบบ Battle Hub เป็นเหมือนการรวมกันของเหล่าผู้เล่น ใช้ตัวละครที่เราสร้างเดินไปเดินมา พูดคุยกันได้ แบบว่าทำมารองรับ Metaverse เข้าสู่ประเด็นหลักก็คือ Fighting หรือโหมดการต่อสู้ทั่วไปในเกม Street Fighter หก ซึ่งเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไม่ใช่เยอะพอสมควรดิ เยอะเลยล่ะ แต่การเปลี่ยนระบบของเกมนี้เป็นการเปลี่ยนระบบที่ตรงจุดครับแบบแบบ ตรงจุดสำคัญเลย เริ่มมาที่สิ่งที่ดีที่สุดแบบดีประเสริฐศรี และเป็นปัญหาที่สุดสำหรับคนเล่นเกมนี้ก็คือ ความยากในการกดปุ่มครับ เอกลักษณ์หลักของเกมซีรีส์ Street Fighter ก็คือท่าโจมตีสุดหล่อเท่กับท่าไม้ตายที่ยังกระหลุดออกมาจากอนิเมะ แต่ปัญหาก็คือมันกดยากเนี่ยแหละ Street Fighter เป็นเกมที่คุณไม่สามารถมั่วปุ่มและไปสู้ได้ เพราะท่าโจมตีพิเศษต่างๆ มันไม่ออกมา แต่คุณจะใช้ท่าฮาโดเคนโซยูเคนเซนสบกิเทนฟูเคน Spin Kick Spike Arrow Somersault Sonic Boom Skull Piledriver หรือท่าอะไรก็แล้วแต่ที่ผมกล่าวเข้ามา มันยากคุณดูนี่สิ โอ้ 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 และยิ่งท่าไม่ตายนี่แบบอะไรเนี่ย อันนี้คือเขาปรับมาให้ง่ายแล้วนะครับ คุณลองดูแบบเก่าดูสิ คุณลองดูภาคสี่ What the hell is this? มันจะทำปุ่มยากขนาดนี้ให้ใครกดวะ ยากชิบหาย แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าฉันมาแล้ว โอ้เลยว่าคิท่า กับปุ่ม เอส พี หรือ Special Move เพียงแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเท่านั้นท่าที่คุณต้องการก็จะออกมาได้เลย คุณอยากออกท่าอื่น คุณก็แค่กดปุ่มทิศทาง เดินหน้าถอยหลังก็จะเปลี่ยนได้ตามใจที่คุณต้องการ อยากใช้ท่าไม้ตายนั่นเหรอ แค่กดปุ่ม เอส พี และกดปุ่มวงกลมอีกปุ่มหนึ่งก็สามารถใช้ท่าไม้ตายสุดเท่ได้แล้ว โอ้แม่เจ้า นี่มันดีเลิศประเสริฐศรีพอกันทีกับการไถจนนิ้วไหม้เป็นการเปลี่ยนที่ดีที่สุดเลย ต่อมาที่ความง่ายอย่างต่อมากับความง่ายในการ parry การ parry หรือการปัดป้องเป็นสิ่งที่ทำได้ยากอยู่แล้ว ในทุกๆเกม แค่กดปุ่ม parry กับบอทภายในเกมมันยังยากเลย และนี่จะให้กดปุ่ม parry กับคนน่ะเหรอ ถ้าไม่ใช่ยอดมนุษย์ก็ทำไม่ได้หรอก Street Fighter หก แก้ปัญหานี้ด้วยการ parry แบบกดค้างไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตี กี่ฮิต เบาแรงสูงต่ำ หรือแม้กระทั่งท่าไม้ตายบางท่า คุณก็สามารถ parry ได้หมดเลย โอ้โหพี่ ถ้าอย่างนี้การ parry ก็โกงอะดิ ไม่ครับ เขาปรับมาอย่างดี หลังจากที่คุณกดปุ่ม parry เสร็จแล้วก็จะเปิดช่องว่างให้คุณโดนโจมตีกลับด้วย ถ้า parry ท่าโจมตีเบา เราก็จะเปิดช่องว่าง เราต้อง parry กับท่าโจมตีหนักๆ เราถึงจะสามารถสวนกลับได้ ดังนั้นการจะใช้ parry ก็ต้องทำให้ถูกจังหวะด้วยเช่นกัน ต่อมาเป็นการเพิ่มของใหม่ที่ตรงจุดอีกแล้วแบบ โอ้โหตรงจุดสำคัญ นั่นก็คือเกจ Drive Gauge เกจแห่งความดีงาม วิธีการเพิ่มเกจนี้ก็คือการอยู่เฉยๆไม่รับการโจมตี เกจนี้จะเพิ่มอย่างช้าๆ หรือการเพิ่มเกจจากการกด parry ส่วนเกจนี้จะไว้ใช้ทำอะไรน่ะเหรอ เรียกได้ว่าเกจนี้เป็นระบบหลักของเกมภาคนี้เลยก็ว่าได้ ทั้งการออกท่าโจมตีพิเศษให้แรงขึ้น ใช้แล้วตัวละครจะมีสีทองทอง ใช้ในการต่อ combo ใช้ในการท่าโจมตีสวนอย่าง Drive Impact ในการ parry แต่ถ้าเกจนี้หมด คุณจะเข้าอยู่ในสถานะ burnout หรือสถานะอ่อนแอ ในสภาพนี้การป้องกันของคุณก็จะได้รับ damage ด้วยบางส่วน และถ้าคุณโดนท่า Drive Impact ติดกำแพง ตัวคุณจะติด stun เปิดโอกาสให้โดน combo ชุดใหญ่ ดังนั้นคุณต้องคิดว่าจะเหลือเกจนี้ไว้ใช้ป้องกันหรือโจมตี โดยข้อดีของเกจนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็นการให้ผู้เล่นสามารถโจมตีอย่างเต็มที่ตั้งแต่เริ่มเกมเลย ไม่ต้องรอสะสมเกจ ต่อมา พอกันทีกับ combo ยาวยืดยืดยาว แค่โดนสะกิดฮิตเดียวก็ยาวเป็นร้อยฮิต ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเกมต่อสู้ย่อมมี combo ยืดยาว โดนทีก็ครึ่งหลอด สำหรับเกม Street Fighter หก นั้นแก้ปัญหานี้ด้วย Drive Gauge อีกแล้ว ไอ้เกจที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้นี่นะ ผมบอกแล้วเกจเนี่ยของดี ซึ่ง Street Fighter หก ก็มี combo ยาวๆเหมือนกัน แต่ถ้าคุณอยากทำ combo ยาวๆ คุณก็ต้องใช้ Drive Gauge ซึ่งคุณก็จะทำ combo ได้ไม่กี่ครั้ง Drive Gauge นี้ก็จะหมด เปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้สามารถโจมตีสวนได้ ดังนั้นการโจมตีหลักๆของตัวละครภายในเกม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเตะต่อยและใช้ท่าพิเศษ ก็จะทำให้มีการแลกหมัดกันมากกันขึ้น ไม่ใช่แบบโดนยำอยู่ฝ่ายเดียว แต่ถ้าคุณฝีมือห่างแล้วไปสู้ออนไลน์คุณก็เละเป็นขี้อยู่ดี ต่อมากันที่กำแพงคือความอันตราย แน่นอนครับว่ากำแพงคือพื้นที่ต่อคอมโบเกมต่อสู้อยู่แล้ว แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในเกม Street Fighter หก นี้ ต่อให้คุณป้องกันอยู่ ถ้าคุณโดนท่า Drive Impact คุณก็จะกระเด็นชนกำแพง เปิดโอกาสให้โดนโจมตีได้แม้ป้องกันอยู่ก็ตาม ดังนั้นก็จะหมดปัญหาว่าเราต้อนฝั่งตรงข้ามเข้ามุมได้แล้ว แต่ทำอะไรต่อไม่ได้ ไดโกะสไตล์จะน้อยลง การตั้งป้อมจะหายไป ต่อมากันที่อย่างสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะบอกว่าทำไมกางเกงของผู้หญิงเกมนี้มันเข้าวินหมดเลยฟะอ๋อแล้วก็เกมนี้ฟิสิกส์ตัวละครดีมาก หน้าอกนี่กระเพื่อมเลย โดยเฉพาะแซนกิฟของผมทำไมกล้ามมันเด้งฟะกล้ามมันต้องแข็งๆไม่ใช่เหรอ
物足りんな。ほら来い来い。王者ザンギエフの勇姿を見よ。レスラーに向いてるんじゃないか。体の鍛え方が違うのだ。行くぞ。筋肉が輝く。全力全開。レスリングは無敵だ。